เครื่องตัดหญ้าใบวายเนี่ยมันมีทั่วไปแหละพี่ทำไมถึงเรียกซื้อเครื่องตัดหญ้าใบวายกับเรา
มีความมั่นใจและผลงานที่ออกมามันโอเค
หลากหลาย
ไปถึงพื้นที่ให้คำแนะนำการบริการ service มันมีรูปแบบการพัฒนาที่ดีขึ้นเลือกรอดีกว่าทั้งที่มีที่อื่นออกมาโฆษณาก่อนแล้ว
จริงๆตัวนี้มันเป็นสินค้าใหม่เนาะ
ครับ
ลูกค้าอาจจะยังไม่เห็นเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่บริษัทเราจะขายพวกรถพรวนดิน
ใช่ผมเคยถามไปตั้งแต่ตอนยังไม่มีเพราะมันมีค่ายอื่นแต่ยังไม่ตัดสินใจซื้อเพราะยังเอาว่ายังไม่เชื่อมั่น
นะครับ ครับ ครับ ครับ
รอตรงเนี้ยรอรถตรงนี้ไม่มีไง
รอ เกษตรพอดีรอโกลเด้นฮอร์น ก็คือตอนนี้เกษตรพอดีเนี่ยโกลเด้นฮอร์นเนี่ยมีเครื่องตัดหญ้าใบวายแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกเป็นตัวเครื่อง13แรงตัวนี้จุดเด่นก็คือสตาร์ทด้วยไฟฟ้าใช้งานง่ายแล้วก็ล้อเลี้ยวง่ายเครื่องแรงแล้วก็หน้ากว้างเนี่ยจะอยู่ที่50เซนติเมตรใบวายเนี่ยเป็นใบวายแบบ3ช่อเป็นใบแบบคัตเตอร์
ครับ เรา
จุดเด่นของใบคัตเตอร์ก็คือมันจะมีความคมเป็นพิเศษ
จะเสียเวลากับผมเยอะหน่อยนะผมศึกษาพอสมควรมีคำถามเยอะ
เครื่อง ไม่เป็นไรเครื่อง โหแบกมาไกลถึงกำแพงเพชรด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะเนาะของเหลวก็จะมีน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเครื่องนะครับใช้น้ำมันเครื่อง4จังหวะ 1.2 ลิตร จุดเติมนี่จุดจุกตรงนี้นะครับ
หายออก
ไขออกต่อไปน้ำมันเกียร์จะอยู่ตรงเกียร์เลยเป็นน้ำมันเกียร์เบอร์ 90เนาะ
คือน้ำมันเกียร์
ถังน้ำมันตัวนี้นะครับ 6.5 ลิตรใช้ 9195 เบนซินแก๊สโซฮอล์เราหาอะไรง่ายเราใช้ตัวนั้นต่อไปจะเป็นกรองอากาศเนาะตัวนี้จะเป็นกรองอากาศแบบกรองปกตินะครับเหมือนกรองรถยนต์วิธีทำความสะอาดก็คือถอดออกมาเป่าครับ ก่อนใช้งานเนาะอย่าลืมตรวจสอบน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็กรองอากาศเนาะด้วยความตัวนี้มันเป็นสตาร์ทไฟฟ้าเนาะ
ไฟฟ้า
สตาร์ทไฟฟ้ามีกุญแจเวลาที่คนจะลืมก็คือเขาจะชอบเปิดกุญแจไว้เปิดกุญแจเนี่ยมันจะถอดกุญแจไม่ได้เวลาที่หยุดใช้งานผมแนะนำให้
แบบ เอาออก
ปิดไว้แล้วก็เวลาที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วอ่ะให้เราปิดกุญแจไว้ด้วยแบตจะได้ไม่ใช้งาน
โอเคนะเนี่ย
โอเคนะครับเกียร์นะครับจะมี2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังมาต่อไปจะเป็นวิธีสตาร์ทเวลาจะสตาร์ทเครื่องนะครับหรือเวลาจะใช้งานนะครับวาล์วน้ำมันที่อยู่ด้านล่างตัวนี้จะต้องเปิด
ครับ เปิดน้ำมัน
เปิดวาล์วอากาศช่วยเปิดโช้คช่วยอย่าลืมเปิดสวิตช์ตัวนี้เร่งคันเร่งแล้วเราก็เช็คตรงนี้ต้องอยู่ข้างบนถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยเดินเลย
ครับ
นะครับต้องอยู่ข้างบนทั้ง2ตัว เราเสียบกุญแจเข้าไปปุ๊บบิด1ครั้งก็คือแบบบิดล็อกไม่ให้กุญแจดึงออกได้เปิดแบตเตอรี่บิด1ครั้งจนกว่ามันจะติด สตาร์ทติดได้เลย เร่งเครื่อง หญ้ายาวธรรมดานะครับความสูงประมาณเข่า เวลาตัดก็จะบดย่อยออกมาเป็นแบบนี้ตัดเร็วครับแล้วก็ตัดง่าย กับคุมง่าย ตอนนี้ลูกค้ากำลังทดสอบนะครับเครื่องตัดหญ้าใบไวด้านหลังสังเกตว่าพื้นที่ตรงนี้ จะเป็นหญ้าแบบหญ้ารกมากนะครับเราสามารถนะครับดันใบมีดลุยเข้าไปได้เลยชิ้นงานที่ได้ มันจะย่อยสลายง่ายนะครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองในพื้นที่สวนนะครับพื้นที่สวนจะเป็นหญ้าคาเดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ดูดิ อันนี้คือสวนหญ้าคานะครับลูกค้าปลูกกล้วยแล้วก็มะม่วงเนาะเป็นสวนผสมมีท่อมีอะไรไหมครับเนี่ยหญ้ามันสูงมากแล้วท่อไม่เห็น เดี๋ยวเราเอารถมาลองลุยกันนะครับตอนนี้หญ้าคาเนี่ยก็หนาในระดับหนึ่งผมเนี่ยสูง 172 ตรงนี้ประมาณเกือบเท่าหน้าอกผมแล้วเดี๋ยวเราดูว่าทำงานได้ไหมนะครับ คือมันมีท่อเนาะเราก็เลยปรับขึ้นสูงลักษณะการตัดมันก็คือบดอย่างเงี้ย จากต้นสูงๆเห็นไหมครับอันนี้คือต้นหญ้าคาที่โดนบดนะครับพอมันบดอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะย่อยสลายได้ไวพอมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยพวกสัตว์มีพิษเนี่ยมันจะไปอาศัยอยู่ด้านล่างไม่ได้คือตัดแล้วไม่ต้องเก็บนะครับเดี๋ยวนี้ผมขอถามความรู้สึกหน่อยจากที่ได้ลองใช้เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับตัวเนี้ย
ความรู้สึกจริงๆก็ประทับใจกับผลงานที่ออกมานะฮะ การตัดหญ้าคาเนี่ยตัดมาตลอด แล้วระดับเนี้ยมันก็เป็นระดับที่มักจะมาเจออย่างนี้ประจำ ใช้ตัวเหวี่ยงแล้วเนี่ยตัวเหวี่ยงค่อนข้างจะเหนื่อย และใช้เวลาถึง3วัน แต่ถ้าดูจากการตัดตรงนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะทุ่นแรงได้จาก3วันอาจจะเหลือแค่วันเดียว แล้วทุ่นแรงได้เยอะก็คือไม่ปวดเมื่อยตามตัวไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแน่นอน
ครับแล้วลักษณะของหญ้าที่ตัดต่างกันไหม
บางคนอาจจะชอบตัวเหวี่ยงเพราะเอาหญ้าไปทำอะไรสักอย่าง
เอาหญ้าไปใช้ใช่
ผมไม่ได้ใช้ ผมอาจจะเน้นเอาหญ้าเป็นปุ๋ย อันนี้มันก็เลยตรงกับวัตถุประสงค์ผมมากกว่า
เพราะว่ามันย่อยเลยเนาะ
ใช่ครับ
ย่อยสลายได้ไวกว่าสมมุติถ้าเป็นหญ้าคาสูงๆแบบนี้ถ้าเราหญ้าเหวี่ยงแล้วเราไม่เก็บนะมันก็จะปกอย่างเงี้ยพวกสัตว์มีพิษมันก็จะยังอยู่ตรงนั้นแหละ
มันจะอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างนะครับ
พื้นที่ข้างบนปรับต่ำก็ทำให้ตอเหลือน้อยตามที่ชอบ
ครับ
ส่วนหญ้าคาเนี่ยพอปรับสูงหนีท่อตอหญ้าคาพอมันเหลือสักคืบหนึ่งอ่ะอันเนี้ยมันก็ตรงกับที่ผมต้องการ
ทำไมต้องให้มันเหลือคืบหนึ่ง
เพราะว่าต้องการให้ยังมีหญ้าคลุมพื้นดินไม่ให้ดินแห้ง
อ๋อให้ดินมันแห้งเหมือนกับการที่แบบว่าดินเราโล้นเกินไปอ่ะหน้าดินมันจะแห้ง
แห้งใช่
พอหน้าดินแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลกับต้นพืชของเรา
ถูกต้นพืชก็เหมือนกับจะเหี่ยวเฉาได้เร็วขึ้น
นะครับ ใบเหลียง ครับผมคือบางทีหญ้าก็
หญ้าก็มีประโยชน์อีกแบบ
มีประโยชน์อีกแบบสามารถยืดหยุ่นปรับได้ก็คือฝากไว้หน่อยเพราะว่าคนจะรู้จักเกษตรพอดีโกลเด้นฮอร์นจากรถพรวนดินซะส่วนใหญ่ตอนนี้เราก็จะมาครอบคลุมให้มันครบวงจรในลักษณะของเครื่องจักรกลขนาดเล็กเลย
ครับ
โดยเริ่มมาจากเรื่องของการจัดการหญ้าเราก็จะดูแลกันแล้วก็พัฒนาสินค้าไปเรื่อยๆ
ติดตามมานานแล้วตั้งแต่รถพรวนดินเพราะตอนนั้นน่ะพ่อกับแม่เขาทำไร่มันเคยทำไร่มันก็เลยมองและศึกษาแล้วก็ดูหลากหลายที่ก็ดูเรื่องของการไปทำคลิปอย่างเงี้ยแล้วก็ดูลงพื้นที่จริงปุ๊บพอมันได้เห็นคลิปในพื้นที่จริงเราก็พอจะพิจารณาเปรียบเทียบได้ก็เลยมองว่าผลงานที่ออกมามันค่อนข้างจะโอเคแล้วการที่
หลากหลาย
ไปถึงพื้นที่แล้วไปให้คำแนะนำกับการบริการ service มันมีรูปแบบการพัฒนาที่ดีขึ้นเวลามาให้คำแนะนำอ่ะก็ค่อนข้างจะพูดชัดเจนละเอียด
ครับ
มันก็เลยทำให้ความมั่นใจมีระดับหนึ่งขึ้นมาก่อนแล้ว
ครับเครื่องตัดหญ้าใบวายเนี่ยมันมีทั่วไปแหละพี่
ครับ
ทำไมถึงเรียกซื้อเครื่องตัดหญ้าใบวายกับเรา
ศึกษาเกษตรพอดีมานานมีความมั่นใจและในการเข้าไปทักและพูดคุยขอคำแนะนำสิ่งที่ได้รับก็คือเราจะเป็นคนถามเยอะเขาจะไม่มีลักษณะของการที่เบื่อให้คำตอบเราเลย นั่นคือความประทับใจถัดมาพื้นที่ตอนนี้มันจะเน้นมาที่ตัดหญ้าเป็นหลักก็เลยถามเขาไว้ว่ามีไหมเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีแต่กำลังจะพัฒนาและเพิ่ม product ผมก็เลยตัดสินใจว่าเลือกรอดีกว่าทั้งที่มีที่อื่นออกมาโฆษณาก่อนแล้วแต่ผมก็ยังรอดูว่าถ้ามีแล้วก็มีจริงๆพอมีปุ๊บมันก็เลยตัดสินใจง่ายจากความประทับใจ2ครั้งแรก
แล้วพอมาเห็นเองก็รู้สึกว่าประทับใจในระดับนึง
ของมีประสิทธิภาพตรงตามที่ตัวเองคาดหวังด้วยอันนี้คือสำคัญเลย
ครับ ก็โอเคเนาะทีนี้ก็ขอขอบคุณพี่ติ่ง
ครับ
วันนี้มาไกลถึงกำแพงเพชรเนาะจากจังหวัดร้อยเอ็ดเพราะว่าเราตั้งใจจริงๆเพราะว่าเราอยากจะเปิดตลาดตรงนี้แล้วเราอยากบริการลูกค้าจริงๆขออนุญาตลาพี่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากพี่มีอะไรติดต่อสอบถามได้ตลอดขอบคุณครับ
ได้